ครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับผมพวกเรากำลังจะเดินเข้าไปในดูหมูเด้งนะครับหมูเด้งอัปเดตหมูเด้งล่าสุด ไปดูแพนกวินน้องแพนกวิน กันก่อนนะครับ
ขนาดสั่น ขนาดเป็นสัตว์ยังต้องทำ
ใส่ใส่ปลอกแขนแล้ว
ทำไมทำไมโดนบล็อก
<laughs>
ใส่รหัสไว้
อุ้ยมันขึ้นไม่ได้ อ้วน อ้วนร้าย ไปกิน
โอ้โอ้
เดิน อืมกำลังเข้า
ต่อตัวใหญ่ๆต่ออะไร
เข้าบ้านละ มันค่ำแล้วค่ำแล้วเข้าบ้าน
ต่อต่อ
ยุงเยอะ
อืมยุงเยอะ ยุงไม่กัดน้องบ่
ผักบุ้ง
อันนี้ก็เป็นเต่าอะไรฮะเต่าอันดาบรา ร้อยปีเลย แต่จาก <laughs> เออเต่าแบบนี้นะ
นี่ตา
เต่าเหลือง
ใช่ไหม
อืมมีหมดแหละ
มีบ่ซ้ายมือ นี่ไงเราก็เคยมาอยู่นะฮิปโปแต่ว่า
อันนี้ไปบิฟคาร่า
หัวดูสิ เราจะไป
ไปดูบิฟคาร่ากันไหม
เอาหมูเด้ง
อ๋อนี่นี่คนเยอะเนี่ย โอเคครับ ไปดู หมูเด้งกันจะอัปเดตหมูเด้งสองพันยี่สิบห้า <laughs> นะครับเข้ามาเข้ามาโซนฮิปโปแล้วนะครับ โอ้ อันนี้ฮิปโปธรรมดา ฮิปโปตัว
ตัวใหญ่
แม่ทำไมมันกินแค่ผักไทยมันตัวใหญ่จัง
ก็นั่นน่ะสิ
อืม
แม่มะลิเหรอ
มาก
ไม่รู้
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่ไหม ถ่ายรูปเผื่อนะ ไป
โอ้ยเลือดออก น่ากลัว
เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย
ตัวใหญ่มาก ไหนหมู
อันนี้ที่โปรแคส
ไม่ฮิปโปธรรมดาแหละ
เนี่ย แล้วขนาดยืนยืนยังไม่ได้
ตัวตัวมันเยอะตัวมันหนัก มันลอยน้ำเก่งกว่าเดินอีก
มันต้องอยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่ ลอยลอยน้ำไวนะตัวใหญ่ๆนะ
เครื่องบกเครื่องน้ำ
ต่อไปพวกเราจะพากันไปดูหมูเด้งนะครับผมอัปเดต สองพันยี่สิบห้า หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เรามาช่วงเขาเลิกฮิตแล้วนะครับ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่มั้งหมอไปไหน อ้าม
แอมถ่ายรูปหน่อย
เรา
แอมไปไหนล่ะ
หมดละเอา
ดำอีกแล้ว
ดำน้ำอย่างเดียวคืน อันนั้นแม่มันเหรอ
โปเห็นยังโป
ตัวนู้นไง ตัวนู้น
อยู่ไหนแล้ว
มันไม่อยากเห็นป้อนไง
มุดน้ำเดี๋ยวมันขึ้นมา
กล้องวงจรปิดเต็ม
เดี๋ยวขึ้นมาแล้วลูกขึ้นมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วเด้งมาแล้ว เอาลิงกันซีน เออ เด้งมาเลย
อันนั้นแม่มัน น่ารักไหมเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บลูกเลยจุ๊บลูก เพราะว่าลูกทำงานหน่อยลูก
เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวนะ
เออ
ไม่ได้กินข้าวเย็นนะ
มาเร็วขึ้นมา
ขึ้นขึ้นมา ไปไป
ให้ดูหน่อย
ไม่ค่อยขึ้นเลย มันร้อนไงอยู่ในน้ำ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเดินเดินเดินแต่มันก็ มาเร็วมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาเลยนู่นนู่น
อายอ่ะ
อาย
เด้งขึ้น
เออแล้วฝั่งนั้นเรื่องมันกันเหรอ อันนี้แม่
มาเร็ว
รอพี่หมูกรอบไปเหรอ พ่อเหรอพ่อเหรอ ทำไมไม่ขึ้นเลย หมูเด้งไม่ขึ้นเลย
เออ
แม่
แม่มันน่ารักดีว่ะเนาะ
ตามแม่ไปดิ
โอแคะอ๋อมันฮิปโปแคะเลยตัวหมูเด้งขึ้นมา บอกหมูเด้ง
ปีนึงนะมันยืนหลับนะ แต่ก่อนวิ่งนะอันนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว
แต่ก่อนเขาดื้อ
บอกว่าจะลงน้ำอีก
เออลงน้ำอีกแล้ว ผมว่าแม่แม่มันมันขึ้นมาตามแม่แม่ลงน้ำไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว
นำเลยทีนี้มองไม่เห็นแล้ว เขิน
มันมันมาตามแม่มันลงน้ำ
ถ้าลงไปแล้วลื่นตกน้ำอืม
อันนี้ฮิปโปฮิปโปตัวใหญ่อันนั้นฮิปโปแคระ
ฮิปโป ฮิปโปธรรมดาฮิปโปแคระใช่ เป็นไงบ้างครับแม่มาดูหมูเด้ง ในรอบปีตัวมันโตแล้วเพิ่งเพิ่งจะมาได้ดู
มันไม่เด้ง
เออ
มันไม่ได้
มันไม่เด้งแล้วเพราะว่ามันมันโตเป็นหนุ่มแล้วมันไม่ดื้อแล้ว ร้อนเปล่า
ร้อน
เฮ้ยทำไมตายอ่ะเป็นประกาย
เขามีดาวตาเขามี
เขามีเออ
อ๋อตายไม่
ดาว
ตาเขามีดาว
ดาวเปล่า
ตาดาว
อืมให้เติมให้เติมดาวให้แม่หน่อย
แค่นี้
เหมือนระบบน้ำบำบัดอันนี้จะดีกว่า
เหรอ
อืม
นี่ครับบรรยากาศรอบๆ
เราเดินมาแล้วต้วม
ไป
ไม่มันเป็นข้างบอกข้างล่างมันเป็นหัว
เตี้ยมตัวใหญ่
complete mission ละ
อีกอันนี้ก็เป็น
เสียตังค์มาดูหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งขึ้นมาจากสระก็สบายใจแล้วครับ
เออหมูเด้งเหรอพ่อหมูเด้ง
เออ
อ๋ออะไรหมูเด้งไอ้
พ่อพ่อกับแม่จะรักกัน
อามอามพ่อกับแม่
พ่อกับแม่หยอกกันบอก
อืม ค่อย
นี่บัตรประชาชนน้องหมูเด้งเด็กหญิงหมูเด้งสอเขาเขียว <laughs> เกิดวันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด อ๋อ ตัวเลยพี่นึกว่าเป็นนึกว่าเป็นผู้ชายมาโดยตลอด เขาเขาอุ้มไปถ่ายที่เขตเหรอ
แสบตา
อาบน้ำบ้างไหม ยังไม่ได้ของบ้าง
กว่า กว่าจะก้าวแต่ละแต่ละก้าว ไปละไปละคนเยอะไปดีกว่า ป้าผีป้า ถ้ามาทำกรงแบบนี้มันถ่ายรูปยากว่ะ